านหลังแรกของชีวิตคืออะไร บ้านหลังแรกของชีวิตของคนเราก็คือหนึ่ง ท้องของแม่ ที่เราอยู่ถึงเก้าเดือน เราอยู่ในท้องของแม่ แม่ดูแลรักษาประคบประหงม ดูแล จนครบเก้าเดือนถึงคลอดออกมา นั้นบ้านหลังแรก ที่เราอยู่ ก็คือท้องของแม่ เราอยู่ในการดูแลของแม่อยู่เก้าเดือน นั่นคือบ้านหลังแรก เราถึงมีชีวิตอยู่รอดจนกระทั่งคลอดออกมาเป็นคน ครบสามสิบสองประการ อาจจะมีน้อยที่ออกมาแล้วไม่ครบ หรือบางคนพ่อแม่ให้มาแต่ ร่างกาย แต่สมองอาจจะให้มาไม่เยอะ แต่ก็พัฒนาได้ภายหลัง เราอยู่ในท้องของแม่เก้าเดือน อันเป็นบ้านหลังแรก ออกมาแล้ว แล้วแม่ก็ยังดูแลเราจนกระทั่งเราโตเราพึ่งพาตัวเองได้ให้อาหารให้ผ้า นุ่งห่มให้ยารักษาโรคเมื่อเจ็บป่วยให้ที่อยู่ที่อาศัยให้การศึกษาอีกภายหลังแล้วก็ ชี้ทางแนวทางให้กับชีวิต นั้นบ้านหลังแรกที่เรา มีที่เราอยู่ก็คือท้องของแม่ บ้านหลังนี้ แม่จึงเปรียบเทียบเหมือนกับบ้านบ้านคือความอบอุ่น บ้านคือ ที่อยู่ที่นอน ถ้าที่ใดยังมีแม่อยู่เราก็มีที่อบอุ่นเราก็มีที่กินเราก็มีที่นอน เพราะเขาว่าบ้านมันคือที่นอนที่อยู่ที่กิน ถ้าเราไปไหนแล้วมีอยู่ที่ยินที่ที่นอน ก็เหมือนเรามีบ้าน นั้นถ้าเรายัง ยังมีแม่อยู่ก็เหมือนเรายังมีบ้าน นั้นคนไหน มีบ้านหลังแรกเคยอยู่ กลับไปดูว่า บ้านหลังที่เราเคยอยู่เนี่ยเก่าหรือยังชราหรือยังใกล้พังหรือยังแก่หรือยังถ้าคนไหนยังมีแม่อยู่ก็รีบไปดูแล รีบไป ดูแลบ้านที่เราเคยอยู่เนี่ย แต่ถ้า เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยจะไม่ได้ให้เราอยู่จะไม่ได้ อยู่ให้เราได้ดูแลจะไม่ได้อยู่ให้เราได้เห็นตลอดไป สักวันบ้านหลังนี้ก็ต้องผุพังไปตามกาลเวลา บ้านหลังนี้ จะทำหน้าที่ จน เวลาสุดท้ายของชีวิตก็คือ ตายจากลูกไป หน้าที่ ที่บ้านหลังนี้จะสิ้นสุดลงก็คือเมื่อหมดลมหายใจ แม่หมดหน้าที่ของแม่เมื่อแม่นั้นตาย นี่คือบ้านหลังแรกที่เราอยู่ก็คือท้องของแม่ นี่บ้านหลังที่หนึ่ง